สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับประเทศฟินแลนด์กันค่ะ มีใครหลาย ๆ คนเลยที่อยากจะมาเก็บผลไม้ประเทศฟินแลนด์ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ฤดูใบไม้ผลิแสงแดดก็เจิดจ้า ใบไม้และดอกไม้ก็กำลังเริ่มจะผลิใบ สภาพของอากาศก็เริ่มดีหลาย ๆ คนก็ออกมาเดินเล่นออกกำลังกายกันค่ะ และวันนี้ Pinja ก็จะพาทุกคนไปเรียนรู้ในป่ากันค่ะ และนี่ก็คือป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ด้านล่างที่เป็นสีเขียวๆจะเป็นต้นบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนต้นไม้ที่สูงๆนั่นก็คือต้นสนนะคะ ที่ชาวฟินแลนด์ปลูกขายค่ะ กระรอกน้อยก็เริ่มเต็มป่าไปหมดเลยนะคะ ออกมาเล่น enjoy กับแสงแดดที่อบอุ่นค่ะ บางทีก็เข้ามาเล่นในบ้านด้วยนะ นอกจากจะมีน้องกระรอกน้อยและยังมีงูออกมาอาบแดดด้วยค่ะในช่วงของฤดูร้อน ในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ ผลไม้ก็เริ่มออกค่ะ เริ่มสุกเต็มที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ผลไม้บลูเบอร์รี่นี้เป็นผลไม้ป่าที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ค่ะ ผลไม้ป่าจะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวอร่อยค่ะ และก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงมากๆเลย ซึ่งใครหลายๆ คนก็นิยมกินบลูเบอร์รี่กันค่ะ และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ใครหลายๆ คนออกไปเก็บบลูเบอร์รี่มาขายกันค่ะ เพราะว่าผลไม้ที่อยู่ตามป่าของประเทศฟินแลนด์ กฎหมายคือสามารถเก็บกินได้แล้วก็เก็บขายได้ด้วยค่ะ คนก็เลยนิยมแห่กันเข้ามาที่ประเทศฟินแลนด์กันนะคะ เช่นหลายๆ คนจะรู้ข่าวกันดีนะคะว่าคนไทยจะเข้ามาเก็บผลไม้ป่าประเทศฟินแลนด์ในทุกๆ ปีนะคะ 1 ปีในช่วงฤดูร้อนจะมีคนไทยเดินทางเข้าฟินแลนด์ประมาณ 3,000 กว่าคนเลยนะคะ บางคนก็เคยมีประสบการณ์มาบ้างหรือมีญาติที่อยู่ในฟินแลนด์ แต่บางคนก็ไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะคะ ดังนั้นคนที่ไม่เคยมาประเทศฟินแลนด์ต้องฟังตรงนี้ก่อนนะ คำว่าป่าหรือธรรมชาติจะต้องมีสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่กลัวสัตว์ป่าจะไม่สามารถเข้าไปเก็บของป่าได้นะ เพราะว่าป่าฟินแลนด์ก็มีสัตว์ป่าหลายชนิดเหมือนกันที่ควรระวังเวลาที่เราเข้าไปเก็บผลไม้ป่านะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องการแต่งกายเข้าป่าค่ะ หลายๆ คนน่าจะรู้นะคะ เวลาที่เราเดินเข้าป่าเราจะต้องใส่รองเท้าบูทให้มันสูงๆค่ะ เนื่องจากเราจะระวังสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลานด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะมีมดมีแมลงนะคะ อยู่ตามใต้ต้นผลไม้ก็มีเหมือนกันนะคะ เราต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ ส่วนเสื้อและกางเกงก็ให้เป็นเสื้อแขนยาวแล้วก็กางเกงขายาวนะคะ เพราะว่าอากาศที่ฟินแลนด์บางวันก็แอบหนาวอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นช่วงของฤดูร้อน แต่สภาพของอากาศไม่ค่อยปกตินะคะที่ประเทศฟินแลนด์ และอย่าลืมใส่หมวกด้วยนะคะ เพราะตอนเช้าอาจจะมีน้ำค้างค่ะ หรือว่าตอนเย็นอากาศเริ่มหนาวเราต้องมีหมวกด้วยนะคะ วิธีการขายบลูเบอร์รี่ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางคนที่เก็บขายส่งให้กับโรงงานจะไม่ต้องทำความสะอาดนะคะ แต่ใครที่ขายให้กับบ้านหรือมีคนสั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เอาพวกใบไม้เอาอะไรออกให้หมดค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไทยที่เข้ามาเก็บผลไม้ขายในประเทศฟินแลนด์ ก็จะไม่ค่อยทำความสะอาดกันค่ะ จะขายแบบนั้นเลย และอย่าลืมนะคะ ป่าบลูเบอร์รี่ของประเทศฟินแลนด์คือมีสัตว์ป่าเยอะมาก อย่างเช่นหมีค่ะ เราจะต้องระมัดระวังให้อย่างดีนะคะ หมีจะเริ่มออกมาในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ และไม่ใช่ว่ามัวแต่เก็บผลไม้โดยที่ไม่ดูหน้าดูหลังนะคะ นอกจากจะมีหมีและยังมีสัตว์ป่าอีกมากมายอย่างเช่น สุนัขจิ้งจอกค่ะ ลักษณะตัวของเขาจะค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้น่ากลัวหรือโหดร้ายขนาดนั้นนะคะ เมื่อเขาได้กลิ่นของมนุษย์ของคนที่อยู่ในป่าในสถานที่ใกล้เคียง ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกที่จะหลบเราไปมากกว่าค่ะ เพราะสัญชาตญาณของสัตว์ป่าก็ย่อมกลัวมนุษย์อยู่แล้วนะคะ เพราะเขากลัวว่าเราจะไปทำร้ายเขา ส่วนหมีประสบการณ์ที่ Pinja เคยเจอกับตัวเองในป่านะคะ หมีจะไม่ค่อยเดินหนีคนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วหมีได้กลิ่นของมนุษย์ หมีค่อนข้างที่อยากจะเรียนรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร อาหารของเขาหรือเปล่า เขาจะเดินมาหาเราเลยนะคะ เวลาที่เรากลัวเขามากๆ อย่าลืมตั้งสติด้วยนะ ห้ามวิ่งหนีเด็ดขาด มิฉะนั้นหมีจะตามเราค่ะ และไม่ว่าเราจะไปเก็บผลไม้หรือว่าเก็บเห็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกป่ามีสัตว์ป่าเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่ามีแค่สัตว์ป่าใหญ่ สัตว์ป่าเล็กก็มีเช่นกัน อย่างเช่นงูเลยนะคะ สีสันของเขาเหมือนใบไม้มากๆ และลักษณะของงูประเทศฟินแลนด์ส่วนใหญ่แล้วจะนอนอาบแดดแบบนิ่งๆ เหมือนงูที่ตายไปแล้ว แต่จริงๆยังไม่ตายนะ บอกไว้ก่อนว่าเขาก็น่ากลัวและมีพิษเหมือนกัน ป่าฟินแลนด์ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีผลหมากรากไม้ มีเห็ด มีอะไรที่กินได้เยอะแยะเลยในป่านะคะ แต่ต้องระมัดระวังกันนิดนึง ไม่ว่าจะเก็บเห็ดหรือเก็บผลไม้หรือการไปเดินเล่นในป่า ก็ยังต้องระวังอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนเห็ดที่เราจะเก็บกิน ทุกคนรู้ดีว่าจะมีทั้งเห็ดที่กินได้และเห็ดที่กินไม่ได้ แต่ถ้าเก็บเห็ดที่มีพิษที่กินไม่ได้ ก็ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ เราต้องดูตำราหนังสือ แล้วก็สอบถามข้อมูลกับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการเก็บเห็ดด้วยนะคะ และในช่วงจังหวะที่เรากำลังเก็บเห็ดอยู่บางครั้งอาจจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่แถวๆเรา บางทีก็เป็นสัตว์ป่าที่ไม่ได้อันตรายเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นกระต่ายค่ะ กระต่ายจะเป็นลักษณะที่ตัวใหญ่มาก แต่ไม่น่ากลัวนะคะ และบางทีก็จะมีสุนัขจิ้งจอกวิ่งออกมาทักทายเราค่ะ บางบ้านที่ถูกสร้างอยู่ในป่าก็จะตั้งกล้องวงจรไว้จับพวกสุนัขจิ้งจอกในตอนกลางคืนค่ะ เห็ดชนิดนี้มีชื่อว่าเฮรากุตัตตินะคะ หรือคนไทยเรียกกันว่าเห็ดผึ้งหวานนั่นเองค่ะ จะงอกเยอะมากเลยในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะพบเจอกันตามป่าสนนะคะ ป่าสนที่ชาวฟินแลนด์ปลูกขายค่ะ ส่วนลักษณะของกระต่ายที่ตัวใหญ่ๆ ตาโตๆนะคะ จะวิ่งเข้ามาใกล้ๆเรา และก็วิ่งหนีค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ กระต่ายไม่ได้น่ากลัวค่ะ น้องน่ารักมากๆเลย น้องชอบมาแอบดูคนเก็บเห็ดค่ะ Pinja นี่เจอประจำเลยนะ แต่ก็ไม่เคยถ่ายรูปเขาได้เลย เพราะเขาวิ่งหนี วิ่งไวมาก น้องจะวิ่งหนีอย่างไวมากเลยค่ะ ไม่สามารถถ่ายรูปทันเลยนะคะ กระต่ายป่าลักษณะจะตัวใหญ่เคยมีชาวฝรั่ง ก็วิ่งจับมาได้เหมือนกันนะคะ น้องตัวใหญ่มาก แต่น้องไม่ได้น่ากลัวนะคะ น้องไม่ใช่สัตว์ป่าที่อันตรายและในช่วงที่ลินกอนเบอรี่เริ่มสุกเต็มที่
และค่ะ
ก็จะเป็นช่วงของเดือนกันยายนและตุลาคมนะคะ ผลไม้ชนิดนี้ก็ราคาดีเหมือนกันค่ะ แต่ก็สู้บลูเบอรี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่เก็บง่ายมากๆเลย ลักษณะของต้นเขาจะเตี้ยๆนะคะ เราจะต้องก้มเก็บเอานะคะ ค่อนข้างเมื่อยเหมือนกันล่ะค่ะ อย่าลืมช่วงที่เราเก็บลินกอนเบอรี่ จะมีน้องงูอยู่ด้วยนะคะ เยอะมากตามป่า มีทั้งงูที่มีพิษและไม่มีพิษค่ะ น้องจะมานอนอาบแดดอยู่แบบนี้เลยนะคะ ต้องระวังด้วยนะ เลยคือสาเหตุที่ Pinja บอกว่าทุกคนจะต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ บางทีตัวของเขาจะเหมือนกิ่งไม้เราแทบไม่รู้เลยล่ะค่ะ และถ้าจะถามว่า Pinja เคยเจอไหม Pinja เคยเจอบ่อยมากเลยนะคะ เคยเจอเยอะมากด้วยค่ะ เพราะว่า Pinja เป็นสายป่านะคะ เป็นคนที่ชอบเดินป่าและเข้าป่าอยู่บ่อยๆ ก็มักจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วค่ะ และหลังจากที่ลินกอนเบอรี่หมดฤดูกาลใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลือง สีแดง สีส้มนะคะ พอเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี อากาศก็เริ่มหนาวเย็น แสงแดดก็เริ่มน้อยลงค่ะ ไม่ค่อยจะเจอแสงแดดเท่าไหร่ในช่วงของฤดูหนาว ตะวันเริ่มตกดินไวลงค่ะ แล้วอากาศจะค่อนข้างมืดนะคะ ท้องฟ้าจะไม่ค่อยแจ่มใสค่ะ ส่วนสัตว์ชนิดนี้ชื่อว่ากวางเรนเดียร์ค่ะ หลายๆคนก็จะเคยเห็นในภาพสคสนะคะ กวางเรนเดียร์ที่ว่าซานตาคลอสชอบนั่งไปแจกของขวัญนั่นเอง เวลาที่เราเจอกวางเรนเดียร์อยู่ในป่านะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นกวางเรนเดียร์ที่อยู่ตามธรรมชาติไม่มีเจ้าของนะคะ จริงๆแล้วกวางเรนเดียร์คือมีเจ้าของเลี้ยงนะคะ แต่เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ น้องๆก็จะอยู่กันแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือจะถูกปล่อยเลี้ยงกับธรรมชาติแบบนี้ พอถึงฤดูกาลที่จะต้องผสมพันธุ์กัน พวกเขาก็จะรู้กันเองค่ะ ตามฤดูกาลนะคะ กวางเรนเดียร์ก็จะกลับไปยังที่พักของตัวเอง คล้ายๆกับเราเลี้ยงวัวแถวบ้านเราที่ประเทศไทยค่ะ พอตกเย็นวัวก็จะกลับไปที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ส่วนกวางเรนเดียร์เขาก็จะกลับไปที่คอกของเขาค่ะ ช่วงเดือนกันยายน ใบไม้เปลี่ยนสีที่กำลังจะร่วงโรยสู่พื้นดิน อากาศค่อนข้างหนาวเย็นแต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บในป่านะคะ เห็ดช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดซุปปิโลวาเวโลหรือว่าเห็ดดำนั่นเอง คนไทยชอบเรียกว่าเห็ดดำแต่จริงๆแล้ว Pinja ก็เห็นว่าเห็ดมันเป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นายพรานออกล่าสัตว์ป่าค่ะ เวลาที่เราไปเก็บเห็ดในป่า เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันเข้าไว้ค่ะ ฤดูนี้จะเป็นฤดูล่าสัตว์ป่ากันค่ะ ก็ชาวฟินแลนด์จะออกไปล่าสัตว์ป่าอย่างเช่นกวาง กวางมูส แล้วก็หมี ซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายที่มีอยู่เต็มพื้นที่ของประเทศฟินแลนด์ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะล่าสัตว์ป่ามาทั้งหมดนะคะ ก็คือมี limit ในการล่าสัตว์ป่าค่ะ ขณะที่เราเก็บเห็ดเราก็จะเจอตัวนากวิ่งเล่นไปมาอยู่ในป่านะคะ ไม่ต้องกลัวน้องนะคะ น้องเป็นสัตว์ป่าที่น่ารักมากๆเลยค่ะ พอเริ่มเข้าสู่เดือนตุลาคม ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยังมีผลไม้ให้เก็บอีกอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าอากาศจะหนาวแช่แข็งแค่ไหน ผลไม้ที่เราจะไปเก็บก็คือแคนเบอรี่ป่าจ้า นี่คือผลไม้แคนเบอรี่ที่ราคาแพงมากๆเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินอย่างดีเลยค่ะ ช่วงที่เราเก็บผลไม้แคนเบอรี่คืออากาศจะเริ่มหนาวขึ้นมากๆแล้วนะคะ และช่วงนี้เลยเป็นช่วงที่นายพรานจะล่ากวางมูสค่ะ ลักษณะของกวางมูสจะตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีเขาที่สวยงามแต่อันตรายนะคะ และใครก็ตามที่จะล่าสัตว์ป่าในประเทศฟินแลนด์ คุณจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องตามกฎหมายในการใช้ปืนค่ะ